อยากสำเร็จต้องไว้ใจปีกของตนเอง วันนี้คุณอยากจะสำเร็จในชีวิต คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง คุณอยากจะเป็นคนที่เก่ง บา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  คุณอยากจะเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญต่างๆ แต่คุณไม่เคยเชื่อใจตัวเอง ไม่เคยไว้ใจตัวเอง ไม่เคยเห็นคุณค่าตัวเอง บอกเลยค่ะ ถ้าวันนี้คุณยังมีนิสัย พฤติกรรม และอื่นๆ ที่ไม่เชื่อมั่นในตัวเอง คุณนั้นนะคะจะหาความสำเร็จในชีวิตนั้นยากมาก วันนี้ถ้าคุณรู้ว่าคุณอยากจะสำเร็จแล้ว คุณอยากจะมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงกว่าเดิม เพราะฉันทนไม่ไหวแล้วกับชีวิตที่เป็นอยู่นี้ ฉันอึดอัด ฉันรู้สึกว่าชีวิตที่เป็นอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันมีแต่ต่ำลง ฉันอยากจะยืนหยัดแล้วก็ดันตัวเองขึ้นมา แล้วสำเร็จให้ไวขึ้น วิธีการและเคล็ดลับที่จะทำให้คุณนั้นนะคะสำเร็จได้อย่างรวดเร็วนั่นก็คือ คุณต้องไว้ใจตัวเอง คุณต้องไว้ใจปีกของตัวเองค่ะ เชื่อมั่นว่าคุณทำได้ เชื่อมั่นในสิ่งที่คุณลงมือทำ เชื่อมั่นในจิตวิญญาณของคุณเองว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นที่คุณคิด คุณลงมือทำแล้วคุณก้าวเดินนั้นนะคะ เป็นสิ่งที่คุณตัดสินใจแล้วว่าสิ่งนี้แหละ ฉันเลือกแล้ว ฉันคือผู้ควบคุม แล้วเชื่อมั่นในคุณค่าในศักยภาพของตัวเอง แล้วทำค่ะ ลงมือทำ ทำอย่างไม่หยุด ทำต่อเนื่อง ทำต่อเนื่อง ทำแล้วปรับปรุงแก้ไข ทำแล้วปรับปรุงแก้ไข แน่นอนค่ะ ความสำเร็จนั้นจะมาแน่ วันนี้คุณไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร เปรียบเทียบกับตัวเอง แล้วเชื่อมั่นในปีกของตัวเอง เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง ใครคิดว่าทำได้ พิมพ์คำว่าทำได้ค่ะ ครูตุ๋ยและเอ็กซ์เพิร์ทค่ะ